ยินดีต้อนรับ
โดนแน่
ขอยืนซับสิงโตตรงนี้ก่อน
สู่ rov สู้กับศัตรูไปด้วยกัน
มาแว้ง ไม่รู้ ไอ้อ้วน โอ๊ยแดด
ทำไมข้างบนมันเดือดจังเลย
ข้างบนกดเลนเช่า
ไม่หายอยู่นี่ วาย มาแล้วมาแล้ว
จ้า
มันตัวขาด skill อ่ะน้อง
โจมตีป้อมศัตรูเลย
เก่งมาก
เนี่ยเราได้ first blood แล้วแสดงว่าเราชนะ
โอ้
โหดจัด
โอ้ยมันตีกูเป็นขี้เลยเนี่ย ระวังเพื่อน
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
ว้าย
เรียนอยู่บน
มันมีซับกี่ตัวเนี่ย
มันมีซับ
ดอลลี่เมดเหรอ
ตัวเดียวมากลางใช่
ตัวเดียวตัวเดียวแต่เราเรียกมันเป็นกลางไง
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
damage มันน้อยอยู่นะ
ตัดเลือดให้ มึงแต่มันได้ skill สองรอบนะเว้ย
อืมนั่นแหละ
ขอมังกรนะ
โอ้ย
โจมตี
มาแล้ว
มาแล้วดอลลาร์ดอลลาร์ ทึบถอยเลยถอยเลยถอยเลย มันเอา dark ไปแล้ว
โอ้ย พลังหนึ่งเก้า
มันเปิด ulti ไปแล้วนะ เย็นฟัง
มีกลับมีกลับ
กะเจ็บ
เอาไม่เลยนะ
ติดตามก่อนแป๊บนึงเดี๋ยวมา
โอ้ย อื้อหือพี่จะตายว่ะ
ของเราถูกโจมตี
ไอ้สองตัวนั้นไม่อะไรวะนะ
มามาเลยเลย
ยังไม่สีเลยนะเพื่อนเย็นเย็น
แต่เนี่ยโดนบี้
โดนบูบี้เราโดนบูบี้
เราก็ไม่ได้ตัวเล็กขนาดนั้น
ไปก่อนไปก่อนอยากไปอันตีแล้ว รออันตีหมด
อ๋อมันเจ็บนะ
มาแล้วมาแล้วครับพี่
สวย
เย้ย
สวย
ยก
เดี๋ยวออกตัดเลือดให้รอแป๊บนึงรอเงินก่อน
จ้าจ้า
อือหือ
เออมันติดต่อหน้าเลย มันติดตัดหน้าศาล
ตรงกลางได้ไหม
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
ห้าออกไปปะ ไม่ได้แล้วไม่ได้แล้ว มีล้างละ
skill ultimate ยังไม่พร้อม
ได้ปะ โอ้ย
ย้อนหน้ากอดแตกไปแล้วนะ เย็นมาเย็นมา ไม่เล่นหรอก ไม่เล่นหรอก
คุณนะ
โอ้โห
Has destroyed a tower.
งามซะด้วย
เฮ้ยช่วยด้วย
กำลังไป
ตีรักเด้อ ข้างล่างน่าจะพอไหวอยู่ใช่ไหม
เลนมังกรของเราถูกโจมตี
ยัดแม่งเลย
น่าจะไหวแหละดูทรง
หวางแล้ว อือหือ
ไม่อยากจะเชื่อ
เราที่เจ็บมาก
เออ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  เย็นเย็นนะใจเย็น
น่าจะแป้งบ้อมเลย กลับแล้วนะ
รัก
ป๊อปถอยมาก่อนได้ไหม
โอเค
เย็นมันไปแล้วมันไปแล้วเย็นมันไปแล้วทำมาก่อน ถอยก่อนเลย
ถอยเลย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 
เฮ้ไม่ทันว่ะ อันนี้
ดอเรียลง
โอ้ยโอ้ยเจ็บ
กำลังจะมีจับไหมมีจับไหมโอ้เราต้องทำมาก่อน
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
เลือดไม่มี
เราจะต้องปล่อยแตกเลยทั้งนั้น
อืม
ถอยก่อนถอยก่อน
An enemy has been defeated.
ใจเย็นๆเด้อวัยรุ่น
กลางเด้อ
เฮ้ย
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
ไม่มีเลือดเล่นแล้ว
มันไม่สนใจโอเมนอ่ะ
จะเอาป้อมอย่างเดียวไงล่ะ
ไม่จบเลยไม่จบ
Tower has been destroyed.
ถอยก่อนถอยก่อนถอยก่อนใจเย็น ไม่มีมานาเล่นมีเรีย
อยากไปนะรอบ
ด้านล่างเลยก็ได้ล่างน่าจะได้อยู่นะ
ได้ได้กลางก็ได้
ไปตีป้อม
กู
<laughs> ตัวใหญ่ตีไปเลย
ไม่ได้แล้ว
Your team has destroyed a tower.
ถอยถอยถอย
โอ้ย
ถอยก่อนถอยก่อนนี่มานาเล่นถอยก่อนดื้อ
อืมจอรี่อยู่กลาง
ระวังพุ่มไม้ด้วย
อืม เล่นจอรี่นี่แหละมันแซ่บดิ
เอ้ยสองสองข้างบนสองใจเย็นนะ หัวแท้วัยรุ่นหัวแท้
กลางหนึ่ง เร็วเร็วกลางเลยเอากลางเลยเย้
A tower.
เราไปก็เราไปป้อมแล้วเราวิ่งเลย
มังกรไม่น่าทันปล่อยไปเป็น
อ้าว
ไม่ไม่น่าจะมีใครสนเราแล้วแหละเพราะฝั่งยังไม่เห็นเลย
มันยังชัดดาวไม่ได้
อุ้ย
เลย
แค่บุกพี่น้อง
รวมตัว
เฮ้ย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 
super creep ถูกส่งออกไปแล้ว
ทำอะไรกัน มันขึ้นบน
สวย
สวย
เฮ้จะอี ไม่เล่นหรอกเลย ตีได้อยู่นะใจเย็นนะ
ฮะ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 
คือคำเลยคะ
อย่ามา
อย่ามันยังไม่อันติทำมาก่อนใจเย็น ให้โอเมนเราดันไปไกลๆก่อน
โจมตี Dark Slayer
หยานเข้าหยานเข้าทำมาก่อน
จับจอรี่นี่แหละ
เอ้ย
วับ
หยานเข้า
จอเรียบร้อยแล้วยานปล่อยทุกอย่าง
โอ้โหโดนสตัน
หืมหืม
ได้อยู่นะได้อยู่นะสองตัวนั้นนะ
กูยังไม่ตาย
สองตัวนั้นนะ
คุณไปได้ไง
เออเออเออ
เฮ้ยมันมาแล้ว
ยังไม่ตาย เอาละ
แจ๋ว
เอาละเอาละโอเมนโอเมนจะจบบ้านแล้ว โอเมนกูจบบ้านแล้ว เกมมันเพิ่งเก้านาทีเองใจเย็นๆต่อมา
ถอย
เพิ่งเพิ่งเก้านาทีเองนะ
เปียเอาเลยนะ มันไม่ต้องใช้
โอเค ตามสบาย
ขอตีดาร์กแบบเนียนๆก่อนนะใจเย็น
โอ๊ย ล่างสี่
ต้องเลือกกันว่ะ
มันเอามังกรเอามังกร
เอามังกรโอ้ยกูรู้ว่าเพื่อนเมื่อกี้จะไปช่วย เขาไม่พุ่ง
โยนเหรอโยน
ตัวที่หกของฝั่งนู้น
ระวังนะข้างบนอ่ะ
แพนด้าไม่ตาย
หยาน
อืม sorry sorry ที่จริงเมื่อกี้น่าจะได้
ลอรี่ตีขึ้นไม่หยุดเลย
โหดเกิน
อืมอยากปล่อยไหน ปล่อยบนปล่อยล่างปล่อยกลาง ปล่อยใจ
โอ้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 
เฮ้ยเฮ้ยไม่น่าเล่นมุกเลย
เรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว
เฮียทักมาก่อน
ถอยถอย โอ้
An ally has been defeated.
โอ้โหมาเลย
You have defeated an enemy.
สุดยอด
อย่าเล่นตีไปแล้วทันมาก่อน
ไปไปวิ่ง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 กูวิ่งได้
Shut down.
ว่า
แค่นี้
Your team has destroyed a tower. Enemy double kill.
อื้อหือ
An enemy has been defeated.
เอ๊ภารกิจแล้ว
Double kill.
ดีมาก
จัดการเลยลูก
แยกย้ายแยกย้าย
ความหวัง ความหวัง หมู่บ้าน
Your team has destroyed a tower.
แยกย้ายแยกย้าย
วิ่งวิ่งวิ่ง เรื่องอะไรลูก โอ้ย
โอ้โห
เย้ ทุกคนทำภารกิจ
เอ้ยเอ้ยเอ้ย นี่เนี่ยสักทีหนึ่ง อันนี้ซิกแซกซิกแซกซิกแซก กูตายเหี้ยจังหวะเนี้ย หกสองนี่หรออย่าง หกที่จะเกาะด้วย เนี่ยมาแล้วโตโร่สามตัวโตโร่สามตัว
โอ้วิ่งมาลูกวิ่งมา
อุ้ยเซรี
อืม
อย่าอย่า
มันเอาบูอยู่
เปิดเลยเปิดเลยเปิดเลยไม่เป็นไรเราสี่ต่อห้าไม่น่าคุ้มถ้าวงไฟ
ระวังโดนปิดนะมันเหมือนมันหายไปแล้วอะ
หายหมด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 
อยู่นู่นหมดเลยกองอยู่นู่นหมด
เปิดมังกรจะทันไหมเนาะ แต่ดาร์กอีกสิบวิเลยนะ
แต่น้ำจะเกิดนะ
ทันไหม
ตีมังกรทันอยู่ทันอยู่เอาเลยเอาเลยเสริมกำลังไปแล้ว เนี่ยดาร์กออกมาก็ครึ่งหนึ่งแล้ว ตีก็ไม่ทันอยู่ดี
ไม่น็อตเราบูนอยู่ตรงนั้น
เรายืนนานมาก
อืมนึกว่าจบตั้งนานแล้ว
อุ้ยสวย
ว้าย
สวย เอ้ยอะเอ้ยอะ
เย้
เอ้ย นี่เนี่ย
เย้
ประวัติศาสตร์
ประวัติศาสตร์
จัดการเล็กไว้